นอกจากเรื่องของการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของขบวนการค้าหมูเถื่อนนี้นะครับอีกด้านหนึ่งอย่างที่ท่านอธิบดี ดี เอส ไอ ได้พูดถึงก็คือเรื่องของการทำลายหรือว่าการฝังกลบซากหมูเถื่อนเหล่านี้ที่กำลังเป็นปัญหาอย่างเช่นล่าสุดที่จังหวัดปราจีนบุรีเพราะว่าประชาชนก็มีความกังวลนะครับว่าอาจจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ซึ่งล่าสุดทางด้านเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ยืนยันว่ามีคำสั่งระงับแล้วครับ นี่คือภาพมุมสูงในพื้นที่ที่ชาวบ้านในอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีเชื่อว่าจะมีการนำซากหมูเถื่อนที่เหลืออีกกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบตู้คอนเทนเนอร์ที่ท่าเรือแหลมฉบังมาฝังกลบเอาไว้ที่นี่ จะเห็นว่าหลุมที่ขุดเอาไว้ เป็นการขุดหลุมสองร่องความกว้างประมาณสิบห้าเมตรยาวกว่าหนึ่งร้อยเมตรลึกประมาณสี่เมตรส่วนดินที่ขุดขึ้นมานั้นก็ยังคงกองอยู่บริเวณปากหลุมขณะที่ด้านหน้าทางเข้าพื้นที่ก็ปรากฏพบมีป้ายสีแดงระบุข้อความว่าเป็นเขตควบคุมโรคระบาดสัตว์ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตติดอยู่ ซึ่งล่าสุดทีมข่าวได้สอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัดปราจีนบุรีก็ได้รับการยืนยันว่าได้มีการสั่งระงับการเคลื่อนย้ายซากหมูจากท่าเรือแหลมฉบังมาที่จังหวัดปราจีนบุรีแล้วโดยจะรอให้มีการทำประชาพิจารณ์ในวันพรุ่งนี้ก่อน ขณะที่นายศรีมาอุสา อายุ หกสิบเก้า ปีชาวบ้านอำเภอกบินทร์บุรีบอกว่าพื้นที่ที่เตรียมจะใช้ฝังกลบซากหมูนั้นทราบว่าเป็นพื้นที่สาธารณะหลังจากที่ชาวบ้านในพื้นที่ทราบข่าวก็ตั้งข้อสังเกตจากลักษณะการขุดดินที่ไม่มีการนำดินไปทิ้งคล้ายกับเป็นการขุดเพื่อฝังกลบอะไรบางอย่างจนกระทั่งมาทราบว่ามีการนำซากหมูเถื่อนมาฝังก็รู้สึกกังวลว่าอาจทำให้เชื้อโรคจากหมูไหลลงสู่ดินและกระจายไปสู่แหล่งน้ำในชุมชนรวมทั้งอาจส่งกลิ่นเหม็นกระทบต่อสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่
คืนนี้เขามาอยู่กันตีสองลูกบ้านผู้ใหญ่บ้านเขามาอยู่นี่
อืม แล้วเป็นไงครับทางทางชาวบ้านเขาตกใจอะไรกันไหมครับเขา
ชาวบ้านเขาก็บอกว่ากลัวผู้ใหญ่ประกาศว่ากลัว มันเหม็นมันนี่อันตรายฝังดินแล้วมันละลายตามต่อไปจะอันตรายบ้านเราจะเหม็นจะน้ำจะใช้ไม่ได้เพราะว่า
อืม ก็คือไม่ทางชาวบ้านก็คือไม่ต้องการที่จะ
ไม่ต้องการ
หลังจากที่เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาชาวบ้านที่ตำบลหาดนางแก้วได้รวมตัวกันคัดค้านพร้อมจัดเวรยามเฝ้าระวังไม่ให้มีการนำซากหมูเข้ามาฝังกลบ สำหรับซากหมูที่ปศุสัตว์จะนำมาฝังกลบเป็นหมูเถื่อนหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้ที่ยึดได้ที่ท่าเรือแหลมฉบังน้ำหนักรวมกว่า สี่ล้านห้าแสนกิโลกรัมซึ่งก่อนหน้านี้มีแผนจะนำไปฝังกลบที่บริเวณหลังศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์จังหวัดสระแก้วแต่หลังจากที่ฝังกลบไปแล้วยี่สิบตู้ชาวบ้านในพื้นที่ก็ออกมาคัดค้านทำให้ต้องสั่งระงับไปจนกระทั่งเตรียมที่จะขนย้ายมาฝังกลบที่จังหวัดปราจีนบุรีและมีชาวบ้านออกมาคัดค้านดังกล่าว